สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเทคนิคในการสร้างความรู้สึกเชิงบวกกันนะครับ หรือจะให้พูดง่ายๆก็คือวิธีการในการแผ่เมตตาเนี่ยแหละครับ เพราะบางทีนะครับ การที่เราเนี่ยได้เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ได้เข้าใจคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นนะครับ เราเองเนี่ยแหละครับก็จะรู้สึกดีแล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้น ความเครียดของเราก็จะน้อยลง ไอ้ตัวสมองเราเองเนี่ยมันก็จะได้พักนะครับ ก็เนื่องจากว่าผู้เขียนเองนะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าบางทีนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ร้านคุณลุงของเขา พอตกดึกนะครับ เขาก็โหมงานมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องบริหารธุรกิจจนดึกดื่นนะครับ และไหนจะทำงานวิจัยอีกนะครับ และเขาเองเนี่ยก็รีบตื่นแต่เช้า เพื่อจะมานั่งอ่านงานวิจัยใหม่ๆนะครับ สมองของเขาเนี่ยก็เลยทำงานหนักอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ เขาเองนะครับก็แทบจะไม่มีเวลาที่จะล้มตัวนอน ต่อให้เขานะครับล้มตัวนอนเท่าไหร่นะครับ เขาเองก็เหมือนว่าเขาจะไม่หลับสนิทนะครับ เพราะว่าสมองของเขาเนี่ยมันยังไม่ยอมหยุดพักนะครับ เขาเองนะครับก็ถามศาสตราจารย์ท่านนี้นะครับว่ามันมียาอะไรบ้างไหมที่ช่วยให้เขาเนี่ยนอนหลับได้ ยาที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับรักษาโรคซึมเศร้า หรือว่าเป็นยานอนหลับให้กับคนไข้ เขาเองแค่ไม่อยากคิดอะไรเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ แต่สิ่งที่เขาได้รับนะครับ มันเจ๋งกว่านั้นนะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับมันก็คือน้ำยาทำความสะอาดสมองของเรานะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับมันก็เป็นวิธีการใหม่ๆ ที่ขนาดมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ เขาเองก็ยังนำมาศึกษานะครับ ซึ่งวิธีการก็ตัวอย่างเช่น การจำกัดการนอน หรือว่ากำหนดเวลาในการนอนเนี่ยครับ มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่าเพิ่มคุณภาพนะครับ ให้กับการนอนของผู้ป่วยได้ ซึ่งวิธีการปฏิบัตินะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยหลับสนิทมากยิ่งขึ้น ทันใดนั้นเองนะครับ ศาสตราจารย์เขาก็ดึงแท็บเล็ตขึ้นมาเปิดไฟล์ให้ดูนะครับ ว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้าง หลักๆนะครับ ก็จะมีกำหนดเวลาเข้านอน แล้วก็เวลาตื่นนอนนะครับ สิ่งนี้แหละครับ มันจะช่วยให้สมองเนี่ยจดจำจังหวะเวลา ซึ่งไม่เชื่อนะครับ เราลองทำเองก็ได้นะครับ เราอาจจะไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ แต่เราลองระลึกถึงว่าเราจะเข้านอนกี่โมง และเราจะตื่นกี่โมงนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยจะทำได้เป็นปกติเลยนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกก็ได้นะครับ ถัดมาก็คืองดกินสารกระตุ้นนะครับ เช่นพวกเครื่องดื่มที่มันกระตุ้นประสาท อย่างเช่นพวก คาเฟอีน หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับ ถัดมาก็คือเขียนสาเหตุเลยครับ สาเหตุที่ทำให้เราเครียดเนี่ยระบายมันออกมาเลยครับ ก่อนเข้านอน แล้วสมองเราเนี่ยมันก็จะโล่งปลอดโปร่ง มันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนเราได้พักสมองไงครับ ต่อมานะครับก็คือการตื่นแต่เช้าไปรับแดดอ่อนๆนะครับ มันก็จะทำให้เรากระปรี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะออกกำลังกายสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการนอนกลางวันติดต่อกันนานๆนะครับ เพราะจะทำให้กลางคืนเนี่ยมันนอนไม่หลับ ก็ไม่กินอาหารก่อนเข้านอนนะครับ มันจะทำให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยมันรบกวนการนอนได้ แล้วก็ไม่ดูโทรทัศน์หรือว่าโทรศัพท์ในขณะที่เราเนี่ยอยู่บนเตียงนะครับ ถัดมานะครับสิ่งนี้ก็สำคัญมากเลยนะครับเมื่อเราเนี่ยตื่นนอนปุ๊บเราควรลุกจากเตียงทันทีนะครับอย่างงีบต่อนะครับแล้วก็อีกสักเรื่องนึงนะครับก็คือการจัดห้องนอนให้มันมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายสิ่งนี้แหละครับมันก็จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทของเราให้เราเนี่ยอยากจะหลับพักผ่อนได้เร็วขึ้นนั่นเองครับซึ่งวิธีการทั้งหมดนี้นะครับมันก็เป็นวิธีการในการดีท็อกซ์สมองของเราเนี่ยแหละครับซึ่งเขาก็มีงานวิจัยนะครับก็มีการศึกษาสมองของหนูนะครับว่าถ้าเราเนี่ยสามารถหลับได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับน้ำในไขสันหลังของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นและน้ำในไขสันหลังนี่เองเนี่ยครับมันจะช่วยกำจัดโปรตีนบางอย่างนะครับที่มันจะเป็นตัวการที่ทำให้สมองของเราเนี่ยเหนื่อยนะครับหรือว่าง่ายๆคือว่าไอ้ความคิดฟุ้งซ่านของเราเนี่ยที่มันผุดขึ้นมาเวลาที่เรานอนไม่หลับเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ตัว default mode network ของเรานะครับทำงานหนักมากเกินไปแต่ถ้าเรานะครับลองได้ใช้วิธีเหล่านี้ดูเราเองนะครับก็อาจจะหลับสบายมากยิ่งขึ้นซึ่งผมเองนะครับก็มักจะออกกำลังกายทุกเช้ากำหนดเวลานอนนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับมันทำให้ผมเนี่ยหลับง่ายแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แต่ถ้าเราเนี่ยยังมีปัญหาอีกนะครับเราก็อาจจะใช้วิธีการในการสร้างความรู้สึกเชิงบวกได้นะครับถ้าเราเนี่ยนอนไม่หลับหรือว่าเรานะครับตื่นมากลางดึกเราก็อาจจะใช้วิธีการในการแผ่เมตตานะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยแสดงถึงความรักความเมตตาต่อผู้อื่นได้มันจะทำให้เราเนี่ยจัดการความรู้สึกเชิงลบได้ซึ่งผมก็อยากจะเสริมอีกสักนิดนึงคือถ้าเรานะครับได้ฟังสิ่งที่ดีๆเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมเข้าไปอีกนะครับถ้าเรานะครับแผ่เมตตาแล้วเราฝึกฟังแต่สิ่งดีๆแล้วนะครับมุมมองความคิดของเราเนี่ยครับหรือความรู้สึกของเราเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทางที่ดีหรือเป็นไปในทางที่บวกนั่นแหละครับความขุ่นมัวในใจของเรามันก็จะลดน้อยลงความผ่องใสเนี่ยมันก็จะมากขึ้นเรามาดูวิธีการแผ่เมตตาของเขากันสักนิดนึงนะครับเขาเนี่ยแบ่งเป็น3ขั้นตอนขั้นตอนแรกนะครับเขาก็ให้ปรับสภาวะจิตใจแล้วก็จดจ่อไม่วอกแวกอาจจะจดจ่ออยู่กับลมหายใจสัก10นาทีนะครับแล้วก็นึกถึงความคิดลบอันนี้ผมก็ว่าแปลกๆสักนิดนึงแต่เขาเนี่ยให้เราคิดถึงความคิดลบแล้วลองสังเกตดูว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีปฏิกิริยาอะไรมันตอบสนองร่างกายแล้วก็จิตใจของเรายังไงนะครับเราเองเนี่ยจะได้จัดการมันได้ไงครับและขั้นตอนที่3นะครับก็คือท่องไอ้ประโยคที่มันเป็นความรู้สึกเชิงบวกนะครับต่อคนคนนั้นหรือที่มันเป็นความในใจนะครับอาจจะประมาณว่าขอให้คนคนนั้นเนี่ยมีความสุขขอให้คนคนนั้นเนี่ยสุขกายสบายใจขอให้เขาเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงขอให้เขาเนี่ยเดินทางปลอดภัยคือคิดไปในทางที่ดีแหละครับเขาก็บอกว่า อันนี้เนี่ยมันเป็นแบบศาสนาพุทธชัดๆเลย มันเป็นต้นกำเนิดมาจากศาสนาพุทธอยู่ดีนะครับ แต่เอาเข้าจริงนะครับ ถ้าเราเนี่ยตัดเรื่องความเชื่อหรือตัดเรื่องอะไรที่เราเนี่ยยังไม่สามารถเข้าใจหรือพิสูจน์ได้นะครับ เราก็ลองเอาวิธีเหล่านี้แหละครับ ไปใช้ให้มันเรียบง่ายดู ซึ่งแน่นอนครับ มันจะมีประโยชน์ต่อตัวเรา เพราะเราเองนะครับ จะสร้างความรู้สึกเชิงบวกขึ้นมา อย่างไอ้ความรัก ความใส่ใจ ความเห็นใจ ความมีน้ำใจของเราเนี่ย หรือแม้กระทั่งความรู้สึกขอบคุณนะครับ มันจะเพิ่มมากขึ้น และไอ้วิธีการเหล่านี้แหละครับ มันได้พิสูจน์แล้วตามหลักประสาทวิทยานะครับ ว่าสมองของเรานะครับ มันจะทำงานไอ้ส่วน ที่มันไปควบคุมไอ้ตัว default mode network เนี่ยลดน้อยลงได้นั่นเองครับ และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ แน่นอนครับ มันต้องกำจัดไอ้ความคิดเชิงลบ เช่น ไอ้ความอิจฉาริษยา ความโกรธ ความสิ้นหวัง ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่มันทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับ มันจะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ และความเครียดของเราได้นั่นเองครับ ก็ถ้าไม่เชื่อนะครับ เราเองเนี่ยก็ลองฝึกดูได้ครับ ลองฝึกจดจ่อดู ถ้าเราไม่เชื่อนะครับ ก็ขอแค่เราเนี่ยลองฝึกดูก่อนนะครับ ฝึกหายใจแบบจดจ่อ แล้วก็ลองฝึกแผ่เมตตาดูนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมทำเป็นประจำนะครับ มันก็จะทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้น เข้าใจว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยสมองของมนุษย์นะครับ มันก็สามารถยืดหยุ่นแล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วมันจะเห็นนะครับว่าอะไรเนี่ยมันมากระทบต่อจิตใจของเรา หรือว่าต่อสมองของเรา ให้สมองของเราเนี่ยเหนื่อยนะครับ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะครับ มันสำคัญอยู่แค่ว่าคุณได้เคยลองเอาไปประยุกต์ใช้แล้วหรือยัง ถ้าคุณลองสักนิดนึง คุณก็จะเห็นว่ามันมีประโยชน์ หรือมันไม่มีประโยชน์ ถ้ามันมีประโยชน์นะครับ ยังไงยังไงคุณก็อยากจะทำมันอยู่ดีนะครับ เพราะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้พักผ่อนสมอง แล้วก็พักผ่อนร่างกายของคุณนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเทคนิคที่เราเนี่ยจะสามารถสร้างไอ้ความรู้สึกเชิงบวก หรือทำลายไอ้ความเครียดของเราไปนะครับ วิธีง่ายๆเลยก็คือเราเนี่ยลองฝึกกำหนดเวลาในการนอนกำหนดรูปแบบในการเข้านอนหรือก่อนเข้านอนนะครับ หาวิธีหรือข้อปฏิบัติในการจัดการมันโดยวิธีที่มันเรียบง่ายนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามฝึกจดจ่อแล้วก็แผ่เมตตานะครับ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยสร้างความรู้สึกเชิงบวกให้กับตัวเราเอง และตัวเราเองเนี่ยแหละครับ ก็จะไปเมตตาต่อคนอื่น หรือว่าต่อสิ่งอื่นนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ มันก็คือยารักษาหรือยาบรรเทาอาการที่จะทำให้สมองของเราเนี่ยได้พักอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ